สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สัญญาพันรอ Channel ครับผมมื้อนี้กามา สับหยวกกล้วยให้งัวเนาะพี่น้องตอนแลงๆครับผม งัวหน่อยกำลังกินหยวกกล้วยอยู่พี่น้องครับผมครับผม อาหารตอนแลงครับผมก็สับหยวกกล้วยให้งัวเนาะงัวครับผมงัวหน่อยกำลังกินกอกกล้วยอยู่เนาะ นี่ครับผม กินดีพี่น้องหยวกกล้วยครับผมหยวกกล้วยมันกินดีครับผมนี่งัวหน่อยมันกิน เขาก็สิมีหญ้าพี่น้องนี่ก็สิมีหญ้าอันนี้ก็สิเป็นหญ้าเนเปียพี่น้องครับผม ไม่กินตอนแลงครับผมก็สิมีเฟืองกับ ผสมกับกากน้ำตาลพี่น้องผสมมันกินเนาะแล้วก็สิมี เปลือกมันล้างจักหน่อยนึงพี่น้องเปลือกมันล้างเพราะว่าเปลือกมันล้างมันจะหมดแล้วเราก็ต้องมาเฮ็ดอาหารเสริมครับผมคือสับหยวกกล้วย หยวกกล้วยให้งัวเห็นงัวน้อยมันกินพี่น้อง สับหยวกกล้วยให้งัวให้งัวน้อยมันกินเห็นบ่พี่น้องกินดีดิพี่น้องเห็นบ่ มันกินดีบ่ครับผม มันกินหยวกกล้วย ไปแล้วไปไหนล่ะมานี่แล้ว ไปแล้ว <laughs> โมแมนไปแล้วผม หนูมานี่มา หนูเอายาไหมนี่นี่ยานี่นี่ยา อันนี้นี่หนูกินยามาเอาไปแล้ว <laughs> ไปหานอนแล้วพี่น้อง มันไปหานอนแล้ว มันยังอันนี้อยู่พี่น้อง มันบ่ทันค่ำเนาะไปหานอนแล้วไม่น้อยครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศ ครับผม เดี๋ยวสับหยวกกล้วยพี่น้องสับหยวกกล้วยแล้วก็สิ ให้มันกินครับผมตอนแลงๆเนาะอาหารแลงครับผม สับหยวกกล้วยให้งัวกินครับผมตอนแลงๆครับผม จะมีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเพราะว่าเราก็เฮ็ดเอาแหน่แหน่สับหยวกกล้วยแหน่ก็มีสิมีฟางแหน่เป็นฟาง อยู่บนเขาสิผสมกากน้ำตาลให้มันกินเนาะฟางครับผม ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามพี่น้องก็เริ่มเฮ็ดอาหารงัวแล้วให้มันกินครับผมสับหยวกกล้วยครับพี่น้อง ครับพี่น้องเราก็ปลูกเนเปียพี่น้องเพราะว่าเราตัดให้งัวแล้วเราก็ปลูกเนเปียพี่น้อง ปลูกไว้เป็นบางส่วนพี่น้องนี่ครับผมเราก็ตัดเป็นท่อนพี่น้องนี่ครับผมเราก็ขุดหลุมๆปลูกเราก็วางใส่ตามหลุมครับผม หญ้าเนเปียนี่พี่น้องนี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมนี่ครับ เราตัดเป็นท่อนเนาะเราก็เอาไปมาปลูกใส่หลุมพี่น้องเขาขุดหลุมพี่น้อง ปลูกหน้าแล้งพี่น้องเพราะว่าดินมันก็เปียกอยู่ครับผมที่ได้ท่อนมันคือผมก็เลยขุดปลูกครับผมนี่ครับผม ก็เลยปลูกหญ้าเนเปียพร้อมครับผม ดีกว่าเราที่เอาท่อนมันทิ้งเนาะ เพราะว่าดินมันยังเปียกอยู่พี่น้องก็เลยปลูกไว้ให้มันเกิดครับผม ซุ้มที่ปลูกมันก็มีแล้วพี่น้องนี่ครับ ซุ้มที่ปลูกก็เกิดหน่อแล้วพี่น้องนี่ซุ้มที่ปลูกไว้ครับผมนี่ ซุ้มที่ปลูกไว้ซุ้มที่ปลูกไว้มันก็เริ่มเกิดแล้วพี่น้องครับผม นี่ครับ ปลูกไว้ว่าพื้นที่ตรงนี้ว่างพี่น้องพื้นที่ตรงนี้ว่างเขาก็เลยปลูกครับผม ที่แรกว่าสิถมเฮ็ดคอกงัวล่ะปกติก็เลยเอาไปเฮ็ดหม้องเก่าครับผมหม้องนี้ก็เลยเอาไว้ ปลูกหญ้าเอาไว้ปลูกหญ้าให้มันครับผมนี่ เอาไว้ปลูกหญ้าเนเปียไว้ปลูกหญ้าให้งัวหน้าฝนครับผมกำลังปลูกพี่น้อง อยู่สวนผุนเฮาจะหาเฮาตัดออกมาแล้วคอมันสิมาปลูกจังซี่พี่น้องมาขุดปลูกไล่มาเรื่อยมาเรื่อยเรื่อยครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันมีหมอกอยู่ครับผมมันมีหมอกอยู่มันก็เลยทำให้ ต้นหญ้ามันเกิดพี่น้องเห็น กำลังแทงออกมาหญ้าเนเปียกำลังแทงออกมาครับผม นี่ครับ มันแตกหน่อ กำลังแตกหน่อออกมาครับผม ซุ้มนี่ก็กำลังแตกหน่อออกมานี่ครับผม นี่ครับ ซุ้มนี่ก็แตกหน่อออกมาพี่น้องนี่ครับผมแตกหน่อออกมานี่ อันนี้เขาไม่ได้ตัดเป็นท่อนพี่น้องอันนี้เขาปลูกยาวเลยครับผม เขาไม่ได้ตัดเป็นท่อนนะมันก็เสียดายว่าจะตัดเป็นท่อนเดี๋ยวให้มันขึ้นยาวๆจึงตัดออกพี่น้องเพราะว่า ถ้าหากมันบ่ถึงดินนะพี่น้องถ้าหากมันบ่ถึงดินแล้วมันจะทำให้ ต้นมันบ่ใหญ่พี่น้องนี่ครับผมถ้ามันดีขึ้นมาเสีย หากมันบ่ถึงดินต้นมันสิบ่ใหญ่ครับผมเดี๋ยวสิตัดออกครับผม นี่ซุมมันดีคือกันครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวสิตัดออกเดี๋ยวให้มันเกิดก่อนครับผมถ้าหากมันบ่ถึงดินแล้วมันสิบ่ใหญ่ครับผม อันนี้ก็ปลูกไว้ ครับผม แต่ว่าทางนี้ดินอยากแห้งพี่น้องทางนี้ดินอยากแห้งถ้าดินอยากแห้งเราสิบ่ได้ปลูกครับผมเราสิปลูกหม้อง นั่นก็ท่อม้อยแม่ขม้างออกแล้วครับผมก็สิปลูกหม้องเปียกครับผมหม้องแห้งๆเดี๋ยวเรา จังว่ากันพี่น้องอาจจะปลูกหน้าฝนหม้องแห้งๆครับผมเราสิปลูกหม้องเปียกก่อนครับผม หม้องเปียกแต่ว่าข้อเสียคือว่าถ้าหน้าฝนมาน้ำสิท่วมพี่น้องก็บ่เป็นหยังครับผมเราปลูกไปก่อนครับผมถ้าน้ำท่วมเราสิเอาพวกหญ้า เอาหญ้าเครือมาใส่พี่น้องเราจะว่าเราปลูกนี่ไว้มันกินหน้า แล้งก่อนครับผม เขาจังย้ายมาไว้ข้างบนครับผมดีกว่าเราสิปล่อยทิ้งไว้ซื่อเนาะ พี่น้อง นี่ฮะ ออกฮากอันนี้ก็ต้นอ้อยพี่น้อง นี่ก็ต้นอ้อยที่ปลูกไว้ครับผม ทีนี้ก็สิมีหญ้าธรรมชาติแซมขึ้นมาพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับหญ้าธรรมชาติมันแซมขึ้นมาเนาะ นี่ครับ วิธีปลูกก็บ่ยากพี่น้องนี่ครับวิธีปลูกเฮาก็เฮ็ดจังซี่พี่น้องนี่ครับผมส่วนมากเขาสิเอาไปแช่ก่อนเนาะบ่แช่ให้มันออกรากก่อนแต่ผมบ่ได้แช่ครับผมผมก็ตัดปลูกเลยครับผมเฮาก็จังซี่พี่น้องเฮาก็ถมดินได้นี่เอาไว้ครับผมจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาไว้จักหน่อยหนึ่งครับผมเอามันเห็นหัวนี่ไว้ เห็นหัวนี่โผล่ขึ้นมาจักหน่อยพี่น้องนี่ครับผม หัวมันโผล่ขึ้นมาจักหน่อยครับผม หัวมันโผล่มาจักหน่อยครับผม เดี๋ยวพี่น้องเราถมดินก่อนเด้อถม มันก่อนครับผม นี่ครับพี่น้องพวกเฮาสับหยวกแล้วเราเฮาก็เอาไม้มันกินพี่น้องครับผมมันก็กินดีดีพี่น้อง นะฮะ แล้วก็นี้เฮาสิเอาอันกากน้ำตาลโรยในพี่น้องนี่ครับกินดีอยู่นี่ครับผม อีปานกินดีอยู่ เอากากน้ำตาลโรยหน่อยให้นะหนูกินนะ กากน้ำตาลโรยหน่อยนี่พี่น้องเอากากน้ำตาลโรยให้มันนะ มันจะได้แซ่บๆพี่น้อง กากน้ำตาลโรยหน่อยนะ ได้อร่อยอร่อยนี่พี่น้องเอากากน้ำตาลโรยมันเลย อ้าวหนูกินนี่ อร่อยไหม พี่น้อง เบิ่งพี่น้องมันกินบ่ เนี่ยอย่าแย่งกัน แย่งกันดิ ปานให้ลูกกินด้วยดิ เอากากน้ำตาลด้วยพี่น้องมันกินอยู่พี่น้อง มันกินอยู่ กระพุด กระพุดมานี่เร็ว มานี่มามานี่มามากินกับแม่นี่เร็ว เนี่ยกินกับแม่นะมาเหรอ กินกับแม่ไปนี่ลูกกินกับแม่ไป กินด้วยกัน เดี๋ยวดิ ของหนูของหนูหนูกิน หนูกินกินกับแม่เนี่ยกินน้ำกันนะ ด้วยกันนะอย่าแย่งกัน กากน้ำตาลโรยให้ กินด้วยกัน อย่าแย่งกัน <laughs> ตัวหน่อยมากเลย <laughs> เขากินอะไรกันวะไอ้ตัวเล็กเขากินอะไรกันวะ กินอะไรกันวะเขาแย่งกินอะไรกัน แหมเฮ้ย บ่ให้ลูกกินเลย เขาแย่งกินอะไรกัน <laughs> ตัวหน่อย <laughs> ตัวหน่อยแม่ แหม กับเพื่อน ชวนน้องไอ้ชวนน้อง ชวนน้องอีก น้อง แม่นี่บ่ปล่อยให้ลูกกินเลย ให้ลูกกินด้วยให้ลูกกินด้วย แหน่ จะไปน้องให้เบิ่งทั้งบุญครับผม มึงน้ำผุนบ่ทันได้ใส่แต่กากน้ำตาลเลยพี่น้องกินเบิดแล้วทั้งผุน <laughs> กากน้ำตาลบ่ทันได้โรยได้กินเบิดแล้วทั้งผุนครับผม เอาพี่น้องไปเบิ่งทั้งผุนน้ำเบิดแล้วตัวนี้เติมน้ำหมดแล้ว โอ้ทั้งผุนบ่กินนี่ตัวนี้ ยังบ่กินวะ อีขาวกินหมดแล้วอีขาวบ่มีกากน้ำตาลนี่กินหมดเลย เอาขาว หนูกินเนี่ยอ่ะ ขาวเนี่ยอ่ะ เอาโรยกากน้ำตาลให้นะ หนูกินนี่นะนี่มีกากน้ำตาลด้วยอ่ะ นี่โรยกากน้ำตาลพี่น้อง หนูลองกินดิหอมไหม ชวนกินไหม ฝั่งนู้นไม่รู้มีกากน้ำตาล <laughs> มานี่มา เด้อ มานี่เลย อ่ะ โรยกากน้ำตาลกินเอา อ่ะ กินไหมในกากน้ำตาล ต้องโรยกากน้ำตาลที่กินพี่น้อง หนูกินยากเลยดูดิดูดิดิอ่ะ จะยกให้เนี่ยอ่ะ กินยังไงอ่ะ ได้ไหมเนี่ยอ่ะ กินยากเว้ยวางยาก กินยากไหม นี่พี่น้องอยู่ข้างนอกมันกินยากอยู่ข้างในแหละ กินนะ อ่ะ ต้องใส่กากน้ำตาลมันหวานมันจึงกินพี่น้อง จังหอมมันยังกิน กินพานกิน อาหารตอนเย็นๆได้แค่นี้แหละ พานกิน แหละอะไรแล้วมันเลียกินอะไรหลังมันจะมาเลียกินอะไรเนี่ย มันจะมาเลียกินอะไร อ่ะ <laughs> หมดละอ่ะ <laughs> เอาละอ่ะ พอเห็นละนี่กินหยวกนี่ กินหยวกนี่เหรอ พอไปละไปละ ไม่อยู่ละ <laughs> งัวน้อยพี่น้องกินเปลือกมันล่างพี่น้องเปลือกมันล่างมันจะบดเราก็เลยเอาไว้งัวน้อยกิน <laughs> กินหยวกบ่ใครกินงัวน้อยวะมันก็เลยมากินเปลือกมันล่าง อร่อยไหมตัวเล็กอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมหนูอร่อยไหมหนูอร่อยไหม มันขุ่นพี่น้องมันขุ่น แล่นตามพี่น้องห้องแง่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 แล่นตามอยู่ หนูอร่อยไหม2 เดือนแล้วพี่น้อง2 เดือนได้ซ้ำนี้นะ กินเปลือกมันล่างแหละ มันลิ้นนิดเดียว นี่กินพี่น้อง มันเปลือกมันล่างอยู่แล่นตามห้องแง่แง่แง่อยู่ มันสอบกินพี่น้อง กินหยวกไม่ค่อยกินเลย กินเปลือกมันล่างมันมักกินเนื้อหน่อย เดี๋ยวเอาอันน้ำ กากน้ำตาลพี่น้องหดเฟืองให้งัวก่อนพี่น้องครับผม เขาก็หดจังซี่พี่น้องหดจังซี่เลย หดให้มันกิน เฟืองอ่ะกินอ่ะ <laughs> อ่ะมันสอบกิน เอาหนูกินอ่ะ อ่ะแม่ มานี่มา เฟืองมากินนี่นะ มานี่มา เฟืองหดให้มันกิน กากน้ำตาลจะได้หอม ใจไหมมันจะได้หอมใช่ไหม ดูดิ พวกหนูกินกันยัง ต้องกินแล้ว กัดน้ำตาลรสพี่น้อง มันหอมจังหน่อย กินนี่กินเฟืองนี่ลูกกินเฟืองเนี่ย กินเฟืองเด้ ใส่น้ำก่อนพี่น้อง น้ำกับเบิดนี่ แดงตรงหางนี่ อร่อยไหมตัวเล็ก กินจริงเลย ชอบกินเว้ย หนูชอบกินเว้ย ซ้ำหัวอาหารแหละพี่น้อง มากินงัวหน่อย โอ้ยกางตามรถให้ก่อน รถฟางฟางมันแห้ง รถฟางก่อน มันชอบกินง่วนๆก็ได้ รถให้อีขาวก่อน นะ ขาวมึงดันอะไรวะ กินนี่ หมดให้อ่ะ กิน เริ่มกินบ่พี่น้อง กินดิ กำลังนี่อยู่ นี่ก็กินพี่น้องมันหอมก็กินคือเก่า มันหอมมันก็กินเหมือนเดิม กากน้ำตาลไม่หมด นี่ว่ามันสอบพี่น้อง โอ้ไม่เบี้ยอะไรอ่ะพอละพอละ พอละพอละ พอละ หมดละ ไปดูตัวเล็กดีกว่า เนาะไอตัวเล็กเนาะโอ้กินกับเบิดเลยนี่หว่า กินกับเบิดเลยนี่ กินกับเบิดเลยตัวเดียว หนูกินกับหมดเลย อร่อยใช่ไหมท้องป่องเลยเห็นไหม เห็นไหมหนูกินท้องป่องเลยเห็นไหม หนูกินท้องป่องเลยหนูกินตัวเดียวท้องป่อง คุณนี่พี่น้อง <laughs> หนูกินตัวเดียวท้องป่องเลย กินตัวเดียวท้องป่องเลยดูใบหูสิดูใบหูสิ กินเป็นลายเป็นลาย กินตัวเดียวท้องป่องเลยหนูรอกาก หนูรอเปลือกมันล้างนี่หว่าเปลือกมันล้างมักพี่น้อง งัวหน่อยมากินงัวใหญ่ก็มากินนะพี่น้องเพราะว่าของมันสิเบิดแล้วมันได้มักอยู่พี่น้อง ไปเอาที่โรงงานมันก็เบิดพี่น้อง มันได้มาหมักให้มันอยู่ เดี๋ยวมื้อใหม่สิไปเบิ่งใหม่พี่น้อง แต่เขาบอกว่ากากมันก็ได้พี่น้องกากมันบ่เคยหมักจักเทื่อ ก็เลยมาลองหมักอันเปลือกมันล้างครับผม แต่ว่ากากมันบ่เคยหมักเดี๋ยวถ้ามันมีกากมันก็สิเอากากมันมาลองหมักเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจังได
8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นโปรดออก
อร่อยอร่อยอร่อยหนูอร่อย
องค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมากฟ้า
กะซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะกะ
การเลือกนายกโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ภารกิจตอนแรกครับผม ก็ให้มันกินหยวกกล้วยหยวกหยังแหน่แล้วก็
นิพาพรถาวรพึ่งหรืออุ้ม
กากมันล้างให้งัวน้อยกินครับผมก็
เลือกคนที่พร้อมเลือกคนที่ใช่เข้าใจ
ลด ความน้ำตาลลดน้ำมันครับผมกับภารกิจกับเบิกซันนี่ครับผมก็
เข้าถึงพึ่งได้ นิพาพรคนเดิมขออาสาพัฒนาหนองหมากฟ้าง
ขอบคุณพี่น้องที่รับชมเนาะครับเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาครับผม
เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ก็
เบอร์หนึ่ง
สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยพี่น้อง ถ้าพี่น้องเบิ่งก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยเพื่อมีสาระความรู้เนาะพี่น้องเนาะบางครั้งเราก็ไปหาเบิ่งตามช่องอื่นที่ว่าการเฮ็ดอีหยังหยังเนาะเราก็ไปหาความรู้จากช่องอื่นมาปรับปรุงในฟาร์มของเราเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราบางครั้งเราก็บ่รู้พี่น้องเราก็ต้องศึกษาตามช่องเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเนาะครับเนาะก็แชร์ความรู้ให้กันเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องก็ นี่ก็แชร์ความรู้ให้กันเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันครับผมกับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม